ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment ปตท โกแก่ ยามาฮ่า เสนอ
และตอนนี้นะคะเกดก็อยู่กับผู้กำกับการสถานีตำรวจบึงโขงหลงค่ะท่านพันตำรวจเอกชัยรบสายจันยนต์ค่ะเดี๋ยวมาถามท่านกันนะคะว่าท่านทราบได้ยังไงอะค่ะว่าพญานาคจะปรากฏกายในวันนี้อะค่ะ
ต้องย้อนไปในอดีตนะครับว่าบึงโขงหลงแห่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนไม่ได้เป็นบึง
ค่ะ
นะครับ ตามตำนานนะบอกว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับชื่อว่าเมืองรัตภานคร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วต่อมาก็ ทางหลานชายนะครับต้องเรียกแบบภาษาชาวบ้านหลานชายท่านนะไปแต่งงานกับ
อืม ค่ะ
ธิดาของเจ้าเมืองบาดาลนะครับซึ่งเป็นลูกของพญานาค
อืมค่ะ
นะครับซึ่งธิดาของของ
อ๋อ
พญานาคเนี่ยนะครับได้แปลงร่างมาเป็นมนุษย์ นะครับแปลงร่างมาเป็นหญิงสาวที่รูปร่างสวยงามนะครับมาแต่งงานกับหลานชายของของเจ้าปู่อือลือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วต่อมาเนี่ย ผลปรากฏว่า ต้องบอกว่าหลานสะใภ้กับหลานชายท่านเนี่ยอยู่กินกันมาสามปีเนี่ยผลปรากฏว่าไม่มีผู้สืบเชื้อสาย
อืมค่ะ
นะครับคราวนี้ทำให้เกิดความสงสัยว่า ทำไมไม่มีลูกด้วยกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะด้วยเหตุที่ว่า
ค่ะ
ธาตุของพญานาคกับธาตุของมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะรวมเข้ากันได้
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นะครับ ก็เลยทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเมืองนะครับจนรู้ข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มเหสีของ ของหลานชายท่านเนี่ยนะครับคือเป็นพญานาคแปลงร่างมานะครับ
อืมค่ะ
นะสุดท้ายเนี่ยเมื่อคนวิพากษ์วิจารณ์มากๆเข้า ร่างท่านที่เคยแปลงร่างเป็นมนุษย์เนี่ยก็กลับกลายเป็นพญานาคเหมือนเดิมนะครับทำให้เจ้าปู่อือลือเนี่ยไม่พอใจนะครับก็เกิดการขับสายไล่ส่งนะครับก็คือให้พญานาคเมืองบาดาลนะมารับลูกสาวนี่กลับไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำให้เจ้าเมืองบาดาลนะไม่พอใจนะครับ
อืม ค่ะ
จึงยกไพร่พลเนี่ยนะครับขึ้นมาปราบ ปราบประชาชนคนเมืองรัตภานครเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เกิดการต้องคำสาปนะครับสาปให้เมืองเนี่ยจมไปอยู่
ค่ะ
ใต้บาดาลนะครับเลยกลายเป็นบึงแห่งนี้ขึ้นมาเมื่อเจ้าปู่อือลือนะครับถูกจับถูกสาปไปอยู่ใต้บาดาลแล้วเนี่ยภพภูมิของท่านที่เลือกเป็นนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคือพญานาค
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วในคำสาปนั้นเนี่ย ก็บอกกล่าวไว้ว่า ท่านจะพ้นคำสาปได้ก็ต่อเมื่อมีเมืองเกิดขึ้นใหม่
อืมค่ะ
นะครับมีเมืองเกิดขึ้นใหม่แล้วณตอนนี้ เมืองที่เกิดขึ้นใหม่นั่นก็คือ จังหวัดบึงกาฬ
ค่ะ
นะครับจะเป็นเพราะสิ่งนี้หรือเปล่าที่ว่าทำให้คำสาปของท่านได้หลุดพ้น จาก การที่อยู่ใต้เมืองบาดาลและท่านก็ขึ้นมายังโลกมนุษย์
ค่ะ
นะครับเหมือนมาโปรดมาสื่ออะไรให้ประชาชนทั้งหลายนะได้รับรู้รับทราบว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริงนะครับการประกอบคุณงามความดีทั้งหลายนั้นนะจะช่วยสร้างเสริมบารมีให้แต่ละคนแต่ละท่านได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับ โกช็อปโดยโกแก่ ธัญพืชตราไร่ทิพย์
เติมน้ำมันด้วยนะคะ
โอ้โห อ้าว เติมตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ไง สะดวกมาก
โอ้โห
หัวฉีดยามาฮ่า เอ็ม เจ็ด สุดประหยัด ลิตรเดียววิ่งได้ถึง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ฉลาดเลือกยามาฮ่าฟิโอเร่หัวฉีด
แรง รักโลก คือลมหายใจให้ธรรมชาติ ด้วย Inno Protection สารทำความสะอาดเครื่องยนต์เผาไหม้สมบูรณ์ Blue Gas Sohol อี ยี่สิบ หนึ่งในน้ำมันเกรดพรีเมียมของ พี ที ที Blue Innovation จากปตท
เมื่อเวลากลางวันต้องใช้พระออมกลางวัน มามี่โปโกแฮปปี้แพนราคาสุดคุ้ม จึงเปลี่ยนได้บ่อยๆ ตอนกลางวันก้นหนูก็เลยแห้งสบาย กลางวันมีสุขมีแฮปปี้แพน
มามี่โปโกยิ้มง่ายไม่ซึม
แฮปปี้แพน
เจอไปหมดไหมเนี่ย นี่ ฟิโอเล่คันเดียวนะ เอาอยู่ หัวฉีดยามาฮ่า เอ็ม เจ็ด สุดประหยัด ลิตรเดียววิ่งได้ถึง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ฉลาดเลือกยามาฮ่าฟิโอเร่หัวฉีด
ก้อยเรานี่ก็ดังกันนะบิน eco นะเขายังรับรองดีขนาดนี้เลย
เลาส์เนี่ย ฟรี
อ้าวเหรอ
อืม
ห้องรับรองผู้โดยสารทุกชั้นบิน หนึ่งในความพิเศษเมื่อคุณเลือกไปกับเรา Bangkok Airways Asia's Boutique Airline
เผยผิวกระจ่างใส ทั่วเรือนร่างสะกดทุกสายตาด้วย Nivea Body ยู วี Whitening มหัศจรรย์ใหม่ด้วยสารสกัดคามูคามู เมื่อเทียบกับผลไม้อื่นพบว่าคามูคามูมีวิตามินซีสูงกว่า ห้าสิบ เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสีย สีผิวไม่สม่ำเสมอ และอีก แปด จุดปัญหาผิว ให้ดูกระจ่างใสทั่วเรือนร่าง
ถึงแล้วล่ะสิ
นีเวียไว้ผสานคามูคามูวิตามินซีสูง ห้าสิบ เท่า
เธออาจมีร้อยเหตุผล ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที อย่าจากไปไหน
ก่อนบ่ายคลายเครียด ร่วมเดินทางละไมไปกับ พี ที ที Blue Innovation จากปตท รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโอเร่
และตอนนี้นะคะเกดก็อยู่กับท่านนายอำเภอบึงโขงหลงค่ะคุณก่อนมาดนอกค่ะเดี๋ยวเราจะไปถามท่านนะคะว่าปีนี้เป็นการจัดงานบั้งไฟพญานาคแล้วพญานาคเล่นน้ำเนี่ยเป็นปีแรกหรือเปล่าคะ
ครับก็คงจะเป็นปีแรกนะฮะนี้ที่ที่พี่น้องนะครับทั่วประเทศเนี่ยได้มาเข้ามาในพื้นที่บึงโขงหลงนะครับแล้วก็โดยปกติวันวันออกพรรษาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็จะมีความเชื่อเรื่องบั้งไฟพญานาคนะครับมาหลายปีแล้วนะครับแต่โดยโดยเป็นที่รู้จักทั่วไปก็คือบั้งไฟพญานาคเนี่ยจะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นที่แม่น้ำโขง
ค่ะ
นะเช่นที่ริมฝั่งโขงของหนองคายเนี่ยก็เป็นที่รู้จักมา
ค่ะ ค่ะ
มานานแล้วแต่บึงโขงหลงตรงนี้นะฮะเป็นเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่
ค่ะ
นะครับไม่ใช่แม่น้ำนะครับเป็นบึงปิด
ค่ะ
นะครับแต่เป็นบึงขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้มีความเป็นมานะครับตามความเชื่อของพี่น้องชาวบึงโขงหลงเนี่ยมานานนะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนอกจากบึงโขงหลงตรงนี้นะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีสวนนกนะครับมี สภาพธรรมชาติอยู่ภายในบึงเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งถ้ามีโอกาสลงเรือนะครับท่องไปตรงนี้ก็ก็จะเห็นความงดงามผมเชื่อว่าบึงโขงหลงเนี่ยนะครับเป็น
ค่ะ
เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่มี ทรัพยากรทางการท่องเที่ยวนะครับทางธรรมชาติ
ให้ได้เห็นอีกเยอะ
นะครับให้ได้เห็นอีกเยอะนะครับนอกจากสิ่งที่ท่านเห็นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนปรากฏการณ์ตรงนี้นะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อความศรัทธาซึ่งก็แล้วแต่วิจารณญาณของ
ค่ะ แต่ละบุคคล
ของแต่ละบุคคลนะครับแต่เรื่องความเชื่อในเรื่องของพญานาคเนี่ยในสังคมไทยเราก็มีความเชื่อความผูกพันนะครับกันมานานพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับนายกเทศมนตรีตำบลบึงโขงหลงค่ะท่านเชิดแสนจันทร์ค่ะเดี๋ยวมาถามท่านนะคะว่าปรากฏการณ์พญานาคเล่นน้ำแล้วก็บั้งไฟพญานาคเนี่ยปีที่ผ่านๆมาได้มีปรากฏขึ้นหรือเปล่าค่ะ
ครับขึ้นขึ้นทุกปีแต่คนไม่รู้จักที่บึงโขงหลง
ค่ะ
บั้งไฟพญานาคจะขึ้นที่ ตำบลดงบังเหล่าหลวงปรากฏการณ์ปีที่ผ่านมาก็ขึ้นอยู่ยี่สิบกว่าลูก
อืม
ที่บึงโขงหลงขึ้นประมาณเจ็ดลูกแต่คนไม่ค่อยรู้จักที่บึงโขงหลงคนอำเภอบึงโขงหลงคงรู้จักกันทุกคนว่าปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคขึ้นที่อ่างเก็บน้ำบึงโขงหลงและก็ปรากฏการณ์หลวงปู่อือลือ อย่างเดือนเมษาที่ผมทำ งานประเพณีบุญบั้งไฟ ก็ขึ้นปรากฏการณ์ให้ชาวบ้านได้เห็นกันกันเกือบทุกคนครับ